ลาวพัฒนา 13 กุมภาพันธ์ 69 แอดมินไก่ให้รูด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับแอดมินไก่ วันนี้ร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมาตามแนวทางลาวพัฒนาเพื่อนบ้าน งวดประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 69 เนาะแอดมินไก่ รอบที่ผ่านมา 11 กุมภาพันธ์ 69 แอดมินไก่เข้ารูดทั้งสองเลยเนาะแอดมินไก่ให้รูด 6 กับรูด 4 เข้าทั้งรูด 6 เข้าทั้งรูด 4 เข้าบนเข้าล่างอะ แล้วก็ตัววินก็เข้า 4 กับ 6 เสียดายเนาะแอดไก่เกือบแตก 3 ตัวสองอันเลย เอาให้ดูหน่อยดิ นี่ไงที่เข้าตัวรูดคือ 6 กับ 4 วินก็ 4 กับ 6 เนาะ เข้าบนเข้าล่างเขาอะตัวรูด และ 3 ตัวที่แอดมินไก่ 416 ถ้าตัว 416 ถ้าค่า 9 เป็น 9 ก็จะแตก 3 ตัวเลยเนาะ 963 ถ้าเป็น 964 ก็แตก 3 เลยเกือบแตก 3 ตัวเสียดาย เสียดายใครมันก็ แต่เราก็มาทั้งรูดทั้งวินเนาะแอดมินไก่เนาะ ถ้าก็ดีใจกับทุกคนที่เล่นรูดเล่นวิน แต่เสียดาย 3 ตัวไม่ได้ จับเจาะตัวเจาะไม่ได้ แต่มันมาได้ตัวรูดกับตัววินก็ถ้า FC เล่นไม่คิดอะไรมากก็เล่นตัวรูดกับวินเลย หรือถ้าชอบ 2 ตัวเอา 2 ตัว ถ้าชอบ 3 ตัวก็เอา 3 ตัว ชอบเจาะเอาเจาะเนาะแอดมินไก่เนาะ 13 กุมภาพันธ์ 69 เราก็มาตามต่อแอดมินได้ยังเนาะแอดมินไก่ได้ยังเนาะ ลาวพัฒนา 13 กุมภาพันธ์ 69 แอดมินไก่ให้รูด 6 กับ 7 ตัวเจาะหรือจับคู่ก็ 61 67 68 71 74 78 3 ตัวให้ 3 ชุด 9 967 678 471 วิน 134 678 ให้ FC ไปพิจารณาดู ชอบตัวไหนเอาตัวนั้น ชอบรูดเอารูด ชอบตัวเจาะเอาตัวเจาะ ชอบวินเอาวิน ชอบ 3 ตัวเอา 3 ตัวเนาะแอดมินไก่เนาะ ก็ขอสรุปให้ FC อีกรอบหนึ่ง ให้นำไปพิจารณา 13 กุมภาพันธ์ 69 แอดมินไก่ให้รูด 6 กับ 7 ตัวเจาะหรือจับคู่ก็ 61 67 68 71 74 78 3 ตัวให้ 3 ชุดก็ 967 678 471 วิน 134 678 ให้ FC นำไปพิจารณา ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่าน ชอบเจาะเอาเจาะ ชอบรูดเอารูด ชอบ 3 ตัวเอา 3 ตัว ชอบวินเอาวิน ให้ FC ทุกท่านโชคดี 13 กุมภาพันธ์ 69 สำหรับคลิปนี้ผมร้อยทรัพย์นำโชคแอดมินไก่ สวัสดีครับ